ในเรื่องของโชคลาภนะครับลาภลอยต่างๆก็ถือว่าท่านมีโชคลาภเพราะว่ามีไพ่กงล้อมสมบัติขึ้นนะครับ สวัสดีครับ ในคลิปนี้อาจารย์ ก็จะมาทำนายดวงชะตา มาดูดวงโชคลาภการเงินให้กับชาวราศีธนูในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ดวงของชาวราศีธนูนะครับในเรื่องของโชคลาภการเงิน นะครับจะเป็นอย่างไรกันบ้างจะได้โชคลาภก้อนใหญ่กันหรือไม่เราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้นะครับเป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องกราบขออภัยกันไว้ณที่นี้นะครับ และแม่นยำยังไงฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจใน การทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์ด้วยนะครับ การดูดวงเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาวราศีธนูนะครับ ช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ ถือว่า จะมีการเงินเข้ามาพอประมาณนะครับ นะฮะ ท่านใดที่ ทำงานด้านการขายนะครับการเป็นเซลล์ต่างๆหรือว่าทำงานด้านการขนส่งต่างๆท่านจะได้เงินดีนะครับจะมีคอมมิชชั่นดี ท่านใดที่ มีการเงินที่ควรจะได้นะครับหรือว่า มี เงินที่ท่านรอคอยเอาไว้นะครับ ท่านก็จะได้ตามที่คิด นะฮะถือว่าเป็นดวงที่ดีเลยนะครับของชาวราศีธนูนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ในช่วงวันที่ สิบหก นะครับธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบหก นะฮะ ดวงโชคลาภการเงินของท่านนะครับ ถือว่ามีโชคลาภ ในระดับ ปานกลาง นะฮะ โชคลาภของท่านนะครับจะมาจากการเดินทาง ท่านใดนี้นะครับที่จะไป กราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ไปขอพรในเรื่องของการเงินโชคลาภนะครับ ท่านก็จะสมหวัง นะฮะ ท่านใดที่มีแผนนะครับที่จะ เดินทางนะครับนะในช่วงนี้เลยนะครับนะไปขอพรนะครับนะ ก็เรียกว่า ท่านจะสมหวังนะครับ ในเรื่องการเงินของท่านนะครับวันที่สิบหกนะครับ ท่านจะได้เงินจาก การงานของท่าน นะ ได้มาจากหลายทางนะครับ สิบหกนะครับถึง ยี่สิบนะครับ แต่ว่า ในช่วงวันที่สิบหกถึงยี่สิบ ถึงแม้จะมีรายได้เข้ามามากนะครับ แต่ท่านก็มีเรื่องที่จะต้องใช้จ่ายด้วยนะฮะเรื่องใช้จ่ายจะมาจากญาติพี่น้องนะครับมาจาก เรื่องของทางบ้านนะฮะการซ่อมแซมบ้านนะครับหรือว่าอาจจะมีญาติพี่น้องนะครับคนสนิทหรือเพื่อนสนิทนะครับมายืมเงินท่านได้ตรงนี้จะเป็นช่วงวันที่สิบหกถึงยี่สิบ ในเรื่องของโชคลาภนะครับลาภลอยต่างๆก็ถือว่าท่านมีโชคลาภเพราะว่ามีไพ่กงล้อมสมบัติขึ้นนะครับ แต่โชคลาภของท่านนะครับก็มีข้อแม้นะฮะ คือท่านเนี่ยอาจจะได้โชคลาภก้อนใหญ่มานะครับได้โชคลาภอะไรมาก็ตามลาภลอยต่างๆท่านก็มีเกณฑ์ว่าจะต้องเสียเงินไปกับ บริวารของท่านญาติพี่น้องของท่านนะครับ มีการซ่อมแซมบ้านต่างๆนะครับหรืออาจจะต้องซ่อมแซมรถด้วย นะครับ ในช่วงวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับถึงยี่สิบห้า ตรงนี้ท่านจะได้เงินจากคนรักของท่านนะครับท่านใดที่จอกปากเรื่องการเงินกับคนรักของท่านก็จะประสบความสำเร็จหรือไม่งั้นนะครับอาจจะมีคนรักของท่านนะครับ นำเงินให้ท่านแบบง่ายๆเลยก็เป็นได้นะหรือท่านใดนะครับที่มีวันที่คล้ายวันเกิดในช่วงวันที่สิบหกถึงสามสิบเอ็ดนะครับ ตรงนี้นะครับท่านจะได้โชคลาภได้การเงินจากคนรักของท่านด้วยนะฮะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก ธันวาคมนี้นะครับ เป็นดวงที่คนรักเนี่ยหนุนเรื่องการเงิน นะฮะฉะนั้นท่านใดนะครับที่จะต้องพึ่งพาเรื่องการเงินจากคนรักนะครับหรือว่าทำธุรกิจร่วมกับคนรักตรงนี้ท่านจะประสบความสำเร็จนะครับ มาดูกันที่วันที่ ยี่สิบหกนะครับถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนะฮะ ก็ถือว่า ท่านก็จะมีโชคลาภด้วยนะครับโชคลาภตรงนี้นะครับจะเป็นโชคลาภที่ได้มาจาก คนรักของท่านนะครับนะนำโชคลาภมาให้อีกเช่นกันนะครับ เรียกได้ว่าโชคลาภของชาวราศีธนูนะครับ จะเด่น กับคนรักมากๆเลยนะครับในช่วงท้ายๆเดือนนะฮะ ก็โดยสรุปนะครับทางด้านของโชคลาภการเงินของชาวราศีธนูนะครับท่านจะมีโชคลาภนะฮะมีการเงินเข้ามานะครับ อาจจะมีเข้ามาหลายทางด้วยนะครับท่านใดที่ทำงานหลายอย่างนะฮะ ก็จะมีเงินเข้ามาหลากหลายช่องทางนะครับ การเป็นนายหน้าการเป็นนักขายการเป็น เซลล์ต่างๆนะครับก็จะเป็นผลดีนะฮะงานขนส่งก็ประสบผลสำเร็จดีนะครับ ตรงนี้นะครับก็แนะนำว่าท่านใดที่ จะขอพรโชคลาภต่างๆให้ท่านไหว้ขอพรกับพระพรหมนะครับไหว้ขอพรกับเจ้าที่เจ้าทางของท่านที่บ้านนะครับ แล้วท่านจะมีโชคลาภการเงินดี ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์ด้วยนะครับขอให้ท่านโชคดี มีโชคลาภก้อนใหญ่กันทุกๆคนนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ